การทำงานของระบบภูมิคุ้มกันของเราสัมพันธ์กับการทำงานของทางเดินอาหาร นั่นหมายถึงถ้าทางเดินอาหารของเราทำงานไม่ดี ระบบภูมิคุ้มกันของเรา ก็จะไม่ดีตามไปด้วย ขออ่านคอมเมนต์ก่อนอ่านคอมเมนต์ก่อนพี่รันบอกว่าถ้าอยากให้ภูมิคุ้มกันฉลาดต้องกินยูกาโนชิงวงเล็บมีเบต้ากลูแคนนะครับ ท่านรองจิ๊บนะครับบอกว่าลูกสาวเป็นภูมิแพ้ง่ายเป็นผื่นประหลาดไอจามตลอดตาแห้งทานแล้วดีขึ้นมากค่ะมีรีวิวนี่มีรีวิวนะครับ พี่จิ๊บบอกว่ายูกาโนชินสปอร์ของเห็ดหลินจือแดงดีมากค่ะนะฮะ นี่พอพูดถึงยูกาโนชินเสร็จแล้วเองเนี่ยเราก็ต้องมาดูว่าจริงๆอ่ะร่างกายเราเขาไม่ได้ทำงานแค่ระบบเดียว ร่างกายเราเนี่ยเขาผนึกกำลังประสานการทำงานเป็นเรื่องเป็นราวระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยสัมพันธ์กับการทำงานของระบบทางเดินอาหารถ้าเราขี้ไม่ออกระบบภูมิคุ้มกันของเราก็แย่ด้วย พี่แหม่มเหรอครับทานโทษถ้าผมอ่านชื่อผิดเนาะพี่แหม่มวราพรบอกว่านะครับ การทำงานของภูมิคุ้มกันสัมพันธ์กับระบบทางเดินอาหารถูกต้องครับถูกต้องเลย ถ้าเราขี้ไม่ออกภูมิเราจะแย่ลงนะแต่ไม่ได้หมายความว่าเราขี้ออกแล้ว ไอ้เจ้าระบบภูมิคุ้มกันของเราจะฉลาดขึ้นนะผมบอกกันนะ เบต้ากลูแคนเนี่ยกินแล้วระบบภูมิคุ้มกันเราเนี่ยฉลาดแล้วก็ขยันถ้าเราขี้ไม่ออกภูมิคุ้มกันเราจากที่เขาขยันมากจากที่เขาฉลาดมากเขาจะกลายเป็นคนขยันคนฉลาดแต่ป่วยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องขี้ให้ออกด้วย การขี้ให้ออกคืออะไร 70% ของระบบภูมิคุ้มกันของเราสร้างขึ้นที่ลำไส้ครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยใครก็ตามที่มีปัญหาเรื่องนี้ใช้แรงเบ่งระดับ10แต่ขี้ออกมาแค่ระดับ2นะ ใครที่เบ่งระดับ10แต่ขี้ออกมาแค่ระดับ2เป็นเพราะว่าเราทานไฟเบอร์ไม่พอเราทานไฟเบอร์จากผักไม่พอวันหนึ่งเองเนี่ยอนามัยโลกบอกว่าเราต้องกินผักให้ได้400 กรัมต่อวันคุณพระ ครึ่งกิโลใครกินได้บอกผมหน่อย ครึ่งกิโล เราต้องกินผักให้ได้ครึ่งกิโลต่อวันนะต่อวันนะ ไม่ได้ครึ่งกิโลนี่รวมเดือนหนึ่งนะเราต้องกินผักให้ได้ครึ่งกิโลต่อวันหรือ400 กรัมต่อวัน ถึงจะเพียงพอต่อการขับถ่ายถึงจะเพียงพอต่อการที่ทำให้ระบบขับถ่ายเราดีขึ้นแต่ไม่มีใครทำได้หรอกเพราะเราไม่ใช่วัวเราไม่ใช่วัวเราไม่ใช่สัตว์กินพืชถูกไหมครับคุณพระ400 กรัมต่อวันจะกินยังไงนะคะโอ้โห กรัมที่หนึ่งก็คาคอผมแล้วแต่ยูนิท็อกไฟเบอร์ของเราเนี่ยนะ มีไฟ1ซองอ่ะมีไฟเบอร์เทียบเท่ากับผัก1 กิโลกรัม ย้ำ ผมบอกว่าอนามัยโลกบอกว่าให้กินผัก400กรัมต่อวันนี่ผมบอกทุกคนที่ท้องผูกในนี้เลยนะใครที่ท้องผูกเป็นเพราะคุณกินผักไม่ถึง400กรัมถ้าคุณอยากจะขับถ่ายหรือขี้ให้เป็นปกติคุณต้องกินผักให้ถึง400กรัมแต่ถ้าคุณกินไม่ถึง400กรัมคุณก็ต้องอดทนที่จะขี้ไม่ออกและก็ ขี้ไม่หมดไส้ นะขี้ไม่หมดไส้นะ400กรัมนี่ขี้หมดไส้นะบางคนขี้ได้นะแต่ไม่หมดไส้นะไส้เรามันยาว9เมตรนะครับเราจะมั่นใจได้ยังไงว่า9เมตรนะขี้เราไม่ไปแปะอยู่เมตรที่2เมตรที่3เมตรที่4เราจะไปรู้ได้ยังไงถูกไหมมันตั้ง9เมตรนะครับและ Unitox Fiber เนี่ยมีไฟเบอร์อยู่ตั้ง1กิโลกรัมเพียงพอที่จะทานต่อวันมันเลยทำให้เรามีระบบขับถ่ายที่ลื่นไหลขับถ่ายที่ดีมากนะครับเลยไม่แปลกใจว่ากินพรุ่งนี้มาแล้วขี้เลยเพราะคุณเหมือนกับคุณกินผักตั้ง1กิโลอ่ะคุณผู้ชมคุณกินผักตั้ง1กิโลอ่ะนะอ๋อ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มีคนพิมพ์มาแล้ว นะพี่แคทวอล์กบอกว่ายูนิดีท็อกนะฮะมีไฟเบอร์1กิโลกรัมนะยูนิดีท็อกมีไฟเบอร์เทียบเท่า1กิโลกรัมใช่ครับยูนิดีท็อกมีไฟเบอร์เทียบเท่า1กิโลกรัมนะฮะดีมากครับ แต่ถ้ากินแต่ไฟเบอร์อย่างเดียวนะ กินแต่ไฟเบอร์อย่างเดียวมันอาจจะทำให้เรามวนท้องผะอืดผะอมกระอึกกระเอาอ่วนมวนท้องนะเราต้องมีแบคทีเรียจำเป็นด้วยที่ชื่อว่า BC30 ซึ่งไอ้เจ้า BC30 เองเนี่ยเป็นแบคทีเรียที่ส่งเสริมสุขภาพทำให้เราไม่ปวดมวนท้อง สินค้าของยูนิคอนเนี่ยที่ใส่ตัว แบคทีเรียจำเป็นให้กับลำไส้มาเองเนี่ยลงมาเนี่ยนะครับเพราะว่าหลายๆแบรนด์เองเนี่ยไม่ได้ใส่แบคทีเรียหรือจุลินทรีย์จำเป็นมาที่ชื่อ BC30 เนี่ยมาเนี่ยก็จะเวลาถ่ายเสร็จแล้วอ่ะมันจะรู้สึกปวดบิดมันจะปวดบิดมากเลยมันจะทรมานแต่การที่เราใส่จุลินทรีย์ในทางเดินอาหารมาให้ด้วยเองเนี่ยนะครับหรือจุลินทรีย์ที่เป็นตัวเขียวๆพวกนี้นะที่ชื่อว่า Lactobacillus johnsonii Lactococcus lactis นะครับ Bifidobacterium bifidum นะครับ Bifidobacterium longum เนี่ยเราใส่เข้ามาเองเนี่ยเพื่อให้ไม่เกิดอาการปวดมวนท้องนะครับเนาะทีนี้เวลาเราขี้อย่างนี้ปื๊ดผึดถูกไหมแต่ว่าเวลาเราท้องผูกอ่ะเราจะมีสารพิษตกค้างแบบนี้อยู่เยอะอ่ะแล้วมันรบกวนการขี้ของเราอ่ะสารพิษที่เกาะกลางลำไส้แบบนี้มันรบกวนการขี้ของเราทำให้ขี้เราเนี่ยค้างพอขี้เรามันค้างเสร็จปุ๊บลำไส้ก็เลยดูดน้ำออกจากขี้พอลำไส้ดูดน้ำออกจากขี้เราก็เลยขี้แข็งขี้แข็งมากแล้วตื่นเช้ามาขี้แข็งแข็งมันบาดตูดแล้วมันก็เลือดออกมันก็ เลือดเต็มโถส้วมแทนที่จะเป็นขี้แต่เป็นเลือดแทน เพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะครับ การที่คุณกินยูนิดีท็อกคุณลดปัญหาเรื่องนี้เพราะหนึ่งเรามีไฟเบอร์ที่ช่วยลอกเมือกกาวลอกสารพิษลอกมูกไขมันเน่าออกมา และเราก็ยังมีแบคทีเรียที่ชื่อว่า BC30 ที่ช่วยปลอบประโลมลำไส้นะครับ ให้ลำไส้เองเนี่ยไม่เกิดอาการปวดบิดมวนท้องด้วย และนี่คือ Unitox Fiber นะครับ และ Unitox Fiber เองเนี่ยไม่ได้จบอยู่แค่นั้น เราเนี่ยยังป้องกัน PM 2.5 ด้วย เพราะนี่ PM 2.5 มันก็ไม่ได้ไปหายไปไหนนะ มันไม่หายไปไหนนะครับทุกท่าน เราเลยเพิ่ม ingredient ที่ดูแลปอดมาด้วย ก็คือซิสเตอีนกับบรอกโคลีที่มีสาร sulforaphane ที่ทำให้เกิดการดีท็อกปอดด้วย เพราะฉะนั้นเองเนี่ยสินค้าของยูนิคอนที่ชื่อว่า Uni Detox ไม่ได้เกิดมาแค่ดีท็อกทางเดินอาหาร แต่เราดีท็อกทางเดินหายใจด้วย เพราะยุคนี้ทางเดินหายใจเราต้องแข็งแรงนะครับ ทีนี้ก่อนที่จะเข้าถึงเรื่องอื่นๆใด ๆ ผมพูดแค่สินค้า 2 ชิ้นนี้ก็พอ ผมว่าเพียงพอนะ Energizing Immunity คือการทำให้ภูมิคุ้มกันของเราทั้งขยันและก็ฉลาด